จากกรณีที่การรถไฟแห่งประเทศไทย เจ้าของที่ดินที่ตั้งโรงแรมเดอะบาซ่าแบงคอกมีคำสั่งให้ย้ายรูปปั้นครูกายแก้วออกจากพื้นที่ภายในวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2566 พร้อมกับให้บริษัทสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาจำกัด จ่ายค่าปรับกว่า 1,300,000 บาท เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวห้ามมีการก่อสร้างใดๆ ตามกฎหมายควบคุมอาคาร ล่าสุดเมื่อเวลา 8 นาฬิกาของวันนี้นายไพโรจน์ทุ่งทอง กรรมการผู้จัดการบริษัทสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกจำกัด จัดพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์เพื่อถอดรูปปั้นครูกายแก้วออกไปจากบริเวณหน้าโรงแรม โดยรูปปั้นครูกายแก้วและรูปปั้นจิ้งจอกเก้าหาง จะถูกย้ายไปเก็บบริเวณด้านหลังของโรงแรม เนื่องจากก่อนหน้านี้ทางโรงแรมให้บริษัทครูกายแก้วจำกัดมาย้ายแล้ว แต่บริษัทไม่ดำเนินการใดๆ จึงต้องย้ายไปเก็บไว้ในพื้นที่ที่ไม่มีคนเห็นก่อน ส่วนพื้นที่บริเวณดังกล่าว ทางโรงแรมจะนำมาทำลานกิจกรรม เพื่อรองรับลูกค้าที่มาพักโรงแรม ซึ่งตอนนี้มีอัตราเข้าพัก 80-85% ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ และในปีหน้าจะเริ่มกลับมาทำการตลาดมากขึ้น ทั้งในโรงแรมและพื้นที่เช่าร้านค้าต่างๆ สำหรับครูกายแก้วเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียล เนื่องจากมีรายงานข่าวว่ามีรูปปั้นขนาดใหญ่ติดคานสะพานลอย บริเวณถนนรัชดาภิเษกขาเข้า เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา จนทำให้ชาวโซเชียลต่างพากันสงสัยว่ารูปปั้นดังกล่าวที่มีรูปร่างสีดำ มีเล็บยาวสีแดง มีเขี้ยวมีปีกคือรูปปั้นอะไร และจะนำไปตั้งที่ไหน จนมีคนมาเฉลยว่าเป็นรูปปั้นครูกายแก้ว ที่มีความเชื่อว่าหากบูชาจะได้พร ให้พรประสบความสำเร็จ ต่อมาวันที่ 13 สิงหาคม ได้มีการทำพิธีบวงสรวงเบิกเนตรครูกายแก้ว ที่โรงแรมเดอะบาซ่ารัชดาภิเษกบริเวณแยกรัชดาลาดพร้าว และได้ทำการตั้งไว้ที่บริเวณหน้าโรงแรม ซึ่งทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากสำหรับคนที่เดินผ่านไปผ่านมา หลายคนรู้สึกหวาดกลัวและรู้สึกถึงความไม่เหมาะสมจึงมีการร้องเรียนให้ย้ายครูกายแก้วออกจากพื้นที่กระทั่งช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาศาลมีคำสั่งให้ยกเลิกการฟื้นฟูกิจการ การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้มีหนังสือถึงบริษัทแจ้งว่าที่มีการก่อสร้างบริเวณที่ตั้งของรูปปั้นนั้นเป็นการผิดกฎหมายซึ่งเป็นเหตุร้ายแรงที่จะทำให้การรถไฟสามารถบอกเลิกสัญญากับบริษัทได้ให้ทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและนำรูปปั้นออกไปภายใน 30 วัน และปรับบริษัทเป็นเงินกว่า 1,300,000 บาทเศษซึ่งทางโรงแรมได้ดำเนินการชำระค่าปรับให้แก่การไฟฟ้าพร้อมกับแจ้งให้เจ้าของรูปปั้นมาขนย้ายรูปปั้นและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปจากบริเวณโรงแรมทันที